สวัสดีค่ะทุกคนนานแล้วนะคะไม่ได้มาทำคลิปวิดีโอให้ทุกคน ดูเลยไม่ได้อัปเดตชีวิตเลยช่วงนี้ก็ ห่างหายกันไปนานทุกคน วันนี้นะคะหมวยจะมาอัปเดต เอ่อโรงรถนะคะอีกที่หนึ่งนะที่จริงมันก็มีโรงรถอยู่หนึ่งอันแล้วนะคะทุกคนแต่ทีนี้หมวยก็จะหมวยกับแชนก็คิดว่า เราอยากได้โรงรถอีกอันหนึ่งอะนะคะทุกคนเพราะว่าเรามีรถอยู่สองคันเนาะเวลาจอดมัน ช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันก็มีแบบ หิมะมี snow อะไรเงี้ยเราก็อยากจอดข้างในโรงรถอะนะคะทุกคนมันก็เป็นความสะดวกไปอีกแบบหนึ่งเนาะ นั่นแหละนี่เห็นไหมด้านหลังอันนั้นคือเขาทำปูนก่อปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตรงเป็นพื้นนะพื้นปูนนะคะ อันนี้คือพื้นปูนนะหมวยจ้างเขานะจ้างเขามาทำนะ คือเราประหยัดเวลานะคะเพราะว่าเราทำเองทุกอย่างแล้วมันก็ใช้เวลานานอะนะคะก็ตอนนี้นะแชนเขากำลังทำ เขาเรียกอะไรเอ่ยบล็อกเหรอหรืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน เนี่ยนะคะทุกคน แชนกำลังจะทำ แบบนะแบบเป็นร่องแล้วทีนี้เราจะเอาปูนเอาซีเมนต์นะคะ ที่ผสมมานะคะเทลงไปนะ มันก็จะเป็นแบบอ่าเป็นล็อกที่เวลาเราจะปูหินอีกทีนึงนะคะทุกคนมันก็จะมีแบบอ่ากรอบนะนะเหมือนตรงเนี้ยเราก็ทำเมื่อวานกันนะคะ เนี่ยอันนี้เราก็ก่อแบบก่อนเนาะแล้วเราก็เทปูนลงไปนะคะ แล้วเราก็จะสร้างแบบนี้นะ นี่เป็นหินรั้วหินอย่างนี้นะคะเป็นรั้วบ้านนะรั้วบ้านที่นี่อ่ะที่สวีเดนอ่ะเขาจะไม่ไม่ทำแบบสูงมากนะคะทุกคนอันนี้เป็นรั้วสำเร็จนะคะเราซื้อมานะมาวางจากตรงเราก่อตรงนี้ก่อนตรงริมๆแบบนี้นะคะทุกคนทำแบบนี้ก่อนเนาะแล้วทีนี้เราก็เอาไอ้บล็อกตรงเนี้ย ที่เราซื้อสำเร็จนะนะคะเออเป็นกำแพงอ่ะนะมาวางตรงนี้เนาะ นี่ ฉันกำลังจะทำ แบบนะคะ สร้างแบบเนาะแล้วเราจะ ใส่ ซีเมนต์ลงไปในนี้นะคะ แล้วเราก็จะ ตรงนู้นนะเราก็จะสามารถขับรถ เข้าไปจอดในโรงรถได้ตรงนู้นก็จะเป็นสร้างเป็นโรงรถนะคะ เนี่ยนะขับรถเข้าไปได้อะไรเงี้ย อันนี้ตรงนี้ก็จะปูเป็นอิฐเป็นหินอีกทีหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นปีหน้านะเพราะว่าปีนี้เราอาจจะทำทำเองอะทุกคนมันใช้เวลานะคะทุกคนมันก็เนาะ ทำเองทุกอย่างอะอันนี้เราทำตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะตรงเนี้ย ตรงนี้นะเนี่ยรั้วตรงนี้ แต่ไอ้ที่ไอ้ตรงฝาปิดรั้วนะคะตรงเนี้ย เนี่ยเรียกอะไรอะ ฝามันนะนะคะอันนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้เรามาวางเฉยๆนะยังไม่เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้เราก็จะต้องเอาหินมาลงอีกนะ อีกให้ระดับหินนะสูงถึงตรงนี้เลยนะคะถึงท่อตรงเนี้ย อ่าแล้วท่ออย่างเงี้ยหมวย ตั้งไว้ทำไมเหรอ ตรงนี้นะคะ เราจะปลูกต้นไม้นะคะ ทุกคน ปลูกต้นไม้ในท่อนี้นะ เราก็เราก็จะจัดแบบเป็น อ่า เป็นทางเดินหินนะคะ อ่า ลวดลายนะ ปีนี้อาจจะทำไม่ทัน อาจจะเป็นปีหน้านะทุกคน เอ่อ สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ทุกคน <laughs> ได้แค่นี้ก่อน อันนี้ อันนี้ทำปีตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ตั้งแต่ปี ปีที่แล้วเลย ทำกันเนาะ สองคนก็ส่วนมากก็แชนนะเป็นคนทำหมวยก็เป็นช่วยเป็นลูกน้อง <laughs> เป็นลูกน้อง อันนี้เดี๋ยวเราจะทำอาจจะเป็นปีหน้านะ อาจจะลงรถต้องทำให้เสร็จก่อนนะคะ จุดนั้นนะ แล้วเราก็จะมาทำตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้ออกไม้ตรงนี้ออกให้หมด เราฝาตรงนี้ออกด้วย เราจะทำใหม่นะคะ ทำเป็นบันไดขึ้นใหม่เนาะ และทำกันเองมันก็ใช้เวลาทุกคน เพราะว่าเราก็ต้องแบบทำงานด้วยอะไรด้วยเนาะ มันก็ช้าหน่อยอะ่ะ อืม เนี่ย หน้าตา ตอนนี้กำลังอบมันอยู่นะคะ นี่ อันนี้หมวยซื้อสำเร็จนะคะ ก็เทออกจากถุงแล้วก็ใส่เตาอบเลยนะ ง่ายสะดวกดี วันนี้มีเมนูปิ้งย่างค่ะ โอ้ย ไปถึงไหนแล้วเนี่ย ไหม้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไหม้แล้วมั้งเนี่ย ทิ้งแป๊บเดียวไหม้แล้วมั้งเนี่ย คนดู <laughs> ดู ข้าวโพด ข้าวโพดไหม้ แย่แล้ว ข้าวโพดไหม้แล้ว ข้าวโพดกลายเป็นป๊อปคอร์นไปแล้ว กระดูกหมูล่ะ โอ้โห อ้าว ไหม้ ย่างไม่ทันแล้วทุกคน มาช่วยกลับหน่อย ตอนนี้เตาร้อนมากเลย แป๊บเดียวสุก อันนี้หมูหมวยหมักตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีมากที่สวีเดนอะนะวันเนี้ย อากาศร้อน ยี่สิบ องศาเลยอะสูงสุดวันนี้นะคะ แต่ตอนนี้อากาศก็เริ่มจะเย็นลงนิดนึง เพราะว่าตะวันพระอาทิตย์ลงละ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว อัปเดตดูสวนหลังบ้านก่อน ยังต้นไม้ดอกไม้ยังไม่ออกมาเลยนะคะ กำลังจะสุกแล้วทุกคนดูน่ากินไหมคะ อันนี้เป็นกระดูกหมูนะ อันนี้หมวยกินคนเดียว คนอื่นไม่กินด้วยหรอก <laughs> แทะกระดูก อันนี้ทูบียสกับแชนนะคะ นี่เป็นสันนอกนะ สันนอก ทูบียสชอบกินสันนอกอะ โอ้ย สุกแล้วทุกคน สุกแล้ว สุกแล้ว
Hej.
Hej! <laughs> Gick det bra?
Det är H T som är här.
Ja, H T. Ja, Thai H T.
Ja.
Ja. Nu är det mat, älskling.
Kommer.
Vad duktig du är.
Ja, hemskt.
มาแอบส่องฉันทำลุรั้วรั้วบ้านนะคะ นี่ตรงนี้เสร็จแล้วเห็นไหมคะทุกคน อันนี้เราทำเมื่อวานอะนะ อันนี้หมวยมาอัปเดตวันจันทร์นะคะ ที่เราบอกว่าเทปูนตรงนู้นทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเอาแบบออกแล้ว ตอนนี้เป็นปูนนะ ตรงนั้นเราก็จะทำเป็นรั้วนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกคน เพราะว่าเราทำเองนะไม่ได้จ้างใครนะ ก็เลยใช้เวลาหน่อย นี่ช่างเรา ช่างส่วนตัวทุกคน <laughs> ช่าง ช่างส่วนตัวไม่ต้องจ่ายเงิน หมวยออกมาตามฉันไปกินข้าวนะ ย่างหมูเสร็จแล้วไปกินข้าวเดี๋ยวเลย พามาดูข้างบ้านนะทุกคนผักออกแล้ว ผักป่าคริสโคนนะคะ นี่ฮีออกแล้วออกแล้ว คริสโคน รสชาติเหมือนผักชีล้อมบ้านเราอะนะ ออกแล้วกำลังสวยเลยเนี่ย โอ้ชอบฤดูเนี่ยทุกคนเนาะ สบายอากาศก็อุ่น ผักก็เยอะ ผักข้างบ้าน บ้านหมวยพื้นที่มันแคบนะ มันคือ ทุกพื้นที่อ่ะมีสิ่งปลูกสร้างหมดเลย ตรงนี้ก็คือเสียหายนะทุกคนตอนแชนเข้ามาขุดดินออกตรงเนี้ยนะ ตรงเนี้ยเขาขุดดินตรงนี้แล้วเขาก็เอารถรถเขาเรียกอะไรอะ รถเหมือนรถขุดดินเล็กๆอะ เขาเช่ามานะแล้วเขามาขุดเองอะ เขาก็เลยเหยียบย่ำตรงเนี้ย เสียหายหมดเลยหมวยคิดว่าหมวยจะ ซื้อดินนะซื้อดิน ดีอะแล้วก็มาถม อาจจะขูดออกก่อนแล้วก็ถมเข้าไปแล้วก็ปลูกหญ้าใหม่นะคะ ทำใหม่เนาะ นี่หลังบ้านสวนหลังบ้านตอนนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ทุกคน อันนี้หมวยย้ายมาจากหน้าบ้านนะต้น กลิ่นหอมมากอะเหมือนดอกมะลิอะหมวยก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกต้นอะไรนะคาสมินหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ทุกคนนะ อ่ะลูกชายออกมาจากนอกบ้านพอดีเลย Hej, nu är det mat. Vad gör du? Aha. <laughs> เขาเอา แมงมุมออกมานอกบ้าน <laughs> ลูกชายเนี่ยบ้านลูกชายนะบ้านเล็ก บ้านเล็กของทูเบียส อยู่หลังนี้ อยู่คนเดียว ข้างในนี้มันมีห้องเดียวทุกคน ห้องเดียวนะสมาก เขาก็จะชอบเล่นเกมอะไรเงี้ย ดีเสียงจะได้เงียบๆหน่อยอันนี้หมวยปูพรมนะด้านในเนี่ยเพิ่งปูนะคะทุกคน อ่ะเราพาไปดูแต่หมวยยังไม่ได้เก็บ เรียบร้อย <laughs> ยังไม่ทำความสะอาดเรียบร้อยอ่ะ ยังเห็นไหมรก <laughs> รกลุงลังเดี๋ยวต้องเก็บนะคะเก็บทำความสะอาดนะเนี่ยปูพรมนะทุกคน ทำให้พื้นอ่ะเออหน้าเขาเรียกอะไรอ่ะหน้าเนี้ยมันอุ่นหน่อยนะทุกที่อ่ะฤดูนะมันจะความเย็นมันความชื้นมันจะขึ้นมาจากด้านล่างอ่ะนะ เออปูแบบนี้แล้วก็สบายอ่ะทุกคน หมวยเพิ่งตัดผมให้ลูกชายอ่ะหล่อไหม ฟินนี่คลิป อ๋อ อ๋อหม่ำไม่ดุจริงหมวยตัดให้เขาเองนะ <laughs> หล่อไหมคะทุกคนลูกชาย